สวัสดีครับพี่ ครับผมพี่ซื้ออย่างเนาะครับ
ศักดิ์ชัย ภักดีล้นครับ
ครับพี่ศักดิ์ไส้ภักดีล้นเนาะพี่เนาะอยู่บ้านใดเนาะครับพี่
อยู่เกษตรพัฒนาเลยบุเปื่อยไป
อ๋อครับอันนี้ปลูกข้าวโพดพี่ปลูกมาโดนแล้วบ่ครับจักดุนแล้วครับ
ปลูกแต่ปีที่แล้วก็ปลูกครับ
อ๋อ อ๋อปีที่แล้วก็ปลูกกันบ่ครับได้ผลผลิตดีบ่พี่
ครับ ก็บ่ปานใด
อ๋อ
เพราะว่าปลูกบ่ได้ใส่สายน้ำหยดเพิ่งมาใส่สายน้ำหยดครับ
อ๋อผึ่งกับมันใส่สารน้ำหยดเนาะครับเนาะครับ
ก่อนปลูกตามฝน
อ๋อปลูกหนาฝน
แม่น
เฮาบ่ได้มีระบบน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับมื้อนี้ก็มาซื้อร้านสบายดีช็อปฮู้จักร้านสบายดีช็อปมาโดนแล้วบ่พี่
โดนแล้วครับ
โดนแล้วเนาะครับเนาะครับวันนี้ร้านสบายดีช็อปนี่ตอนนี้ซื้อในข้าวโพดเพิ่นแถมยาหญ้านำดีใจบ่พี่ที่มียาหญ้าแถมนำ
ดีใจครับ
ครับผมนี่เพิ่นอยู่บันบูนะครับมื้อนี้แถมอีหลีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้แถมอีหลีนะครับตัวนี้เป็นยาหญ้านะครับ แล้วก็พี่เรามาซื้อก็ระบบน้ำแล้วก็เฮาก็มีวันที่22นั่นเฮาจะมีกินโต๊ะจีนนำก็เรียนเชิญพี่นำเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หลายๆนะครับที่มาซื้ออยู่ร้านสบายดีช็อปเฮานะครับขอบคุณครับพี่แถมอีหลีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับมั่นใจเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมครับ